ก็คือ เพราะเราไม่ได้อยากรัฐบาล ท่าน ไม่ความ โรคร้าย ความ นึกคิดแต่เพียงฝ่ายเดียว ของคณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูญ เราถึงต้องมาร่างรัฐธรรมนูญ กันซ้ำแล้วซ้ำเล่า เกิดขึ้นในญาติโยม คือความเอื้อประเทศไทย จึงจะอยู่สุขสงบ แต่ฐานเราไม่ดีเลย เรา
ท่านสามารถ พุทธา 3 ท่านอำนวย พลล่า 4 ท่านสำเริง แก้วเทศ และท่านสำเนียง
ประชาสัมพันธ์เชิญชวนให้ผู้ มาใช้สิทธิ์ออกเสียงประชามติ
กรณีพวกเราไปประชาพันธ์ก็อยากฝากไว้ว่าก็คือ ส่วนใหญ่พี่น้องประชาชนก็จะถามว่าไม่มีกฎหมายฉบับลูก ที่จะออกมาต่อเนื่อง
มาเผยแพร่ความรู้ความเข้าใจลงไปให้ถึง พี่น้องประชาชนในพื้นที่ท่านก็ไม่ต้องตกใจนะฮะเพราะว่า ถ้า ส่วนที่ ซ้ำๆอยู่อย่างเช่นว่าในบทว่าด้วยพระมหากษัตริย์เนี่ยเราเรียกบทว่าด้วยพระมหากษัตริย์ ก็ รู้ว่ารัฐประเทศไทยเป็น รัฐ อันเดียวจะแบ่งแยกไม่ได้เลยเหล่านี้ก็มีมาในรัฐธรรมนูญทุกฉบับเราก็ดูแต่ในเรื่องที่ ไปจนถึง179มันเป็นเรื่องเฉพาะในช่วงเวลานี้ เช่นมันในช่วงที่เปลี่ยนผ่านนะเราก็เห็นในช่วงสำคัญร่างรัฐธรรมนูญจะมีมาถึง261นะถ้า261ที่ท่านแก้ที่ท่านที่บอกว่าก็เป็นเรื่องจำเป็นสำหรับ ประเทศมีที่สำคัญก็คือเรื่อง สิทธิเสรีภาพของประชาชนนะฮะซึ่งอันนี้
ครูกอเนี่ย มันก็อบรมเพื่อครูขอ อำเภอละ10 คน ส่วน ของเฮาทั้งหมดใน80 คน คืออำเภอละ10 คน หลังจากนั้นครูขอเนี่ย ก็ไปอบรมครู ถ่ายทอดลงไป อาจจะมีข้อจำกัดเรื่อง ของครูขอท่าน ท่านก็จะไปถ่ายทอดเรื่องกับสภา
มีแล้วมีคู่มือ อยู่ในมือ